เราได้เรียนรู้เรื่องช่องทางการกระจายสินค้านะเรื่องการค้าขายทางออนไลน์ผ่านทาง Cross Border e-Commerce ทำให้รู้สึกว่าการเข้าไปถึงแพลตฟอร์มใหญ่ๆเนี่ยระดับแบบเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ
เป็นการเปิดตลาดต่างประเทศโดยที่ใช้ค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดครับ โดยการผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปสต็อกสินค้าที่ต่างประเทศ สามารถส่งจากที่ไทยได้เลยครับ
เรา gen โมเดลหรือพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เราได้นะ หรือเราสามารถสร้างคลิปจาก AI ได้ด้วยนะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเบามือขึ้นเยอะนะ จากเดิมที่เราต้องจ้างคนทำคลิปอะค่ะ
เข้าครั้งแรกเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราได้อะไรจากตรงนั้น แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสเราเข้าหลาย ๆ ครั้งหนึ่งในนั้นที่เราได้ก็คือ องค์ความรู้ที่เราจะนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือเตรียมความพร้อมขององค์กรของเราให้พร้อมที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศได้ น้องๆให้คำแนะนำแล้วเขาสามารถตรวจสอบอะไรให้เราณตอนนั้นเลย เป็นตัวจริงเสียงจริงที่เข้ามาให้คำแนะนำของเราค่ะ
คือเรียนรู้กับบริษัทใหญ่ ๆ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆ ให้กับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ มาศึกษาได้
ก็ถ้าครั้งหน้ามีอีกไม่อยากให้พลาดค่ะ เรายังเก็บเกี่ยวเม็ดเงินเข้าธุรกิจเราได้อีกเยอะค่ะ จากโครงการดีๆค่ะ
มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ครับทำให้ส่งเสริมผู้ประกอบการนะครับทั้งรายเล็กรายใหญ่ในสินค้าไทยเนี่ยให้ไปดังอยู่ในตลาดโลกได้ครับผม